สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนนะคะ เปิดคลิปมาก็ ออกเดินทางเลยนะคะ วันนี้น้องทิพย์จะไปทำบุญ เมืองพงนะคะ เนื่องใน โอกาสเป็นวันเกิดของพระครูบาบุญชุ่มนะคะ น้องทิพย์ก็เลยออกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอารถใหญ่ไป รถมันจะติดมากเลยนะคะ น้องทิพย์ก็เลยกับเพื่อนๆก็เลย จะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปทำบุญกันนะคะ ก็นี่น้องทิพย์ก็ตัดคลิปมาที่หน้างานเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้องทิพย์มา ในตอนที่คนไม่เยอะนะคะ ก็น่าจะประมาณวันที่ 5 นะคะ วันที่ 4 วันที่ 3 วันที่ 4 นี่คนเยอะแน่นมากนะคะ นี่เราก็จะมาแบบคนไม่เยอะนะคะ ถ้ามาแน่นๆก็กลัวไม่มีที่เดินเนาะ น้องทิพย์ ก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่คนเยอะนะคะ แล้วเรามาที่นี่มาทำอะไรนะคะ เราไม่ได้มา ทำบุญแบบลงทานเหมือนเขาเนาะ เรามาจิตศรัทธาเราอยากมาทำบุญมานั่งฟังธรรมะ กับ พระครูบาบุญชุ่มแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ได้มาทำบุญนิดหน่อยนะคะ ช่วยจิตศรัทธานิดๆหน่อยๆเองนะคะ ก็มากับเพื่อนๆนะคะ ก็ เพื่อนๆก็จะมีผู้ชายเยอะนะคะ ก็เป็นเพื่อนๆกันนั่นแหละ แล้วก็ มา ฟังธรรมเหมือนที่เขาว่านั่นแหละ มาฟังธรรมนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายให้เยอะเนาะ แล้วก็จะมีลง เขาว่ายังไง โรงทานใช่ไหมคะ ใช่ เขาก็จะมีโรงทานให้เราทานข้าว แล้วก็นั่งฟังธรรมไปได้นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็หยิบคนละถุงคนละถุงนะคะ เพื่อจะไปนั่งแล้วก็นั่งฟังธรรมกันนิดนึงนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะ ที่เมืองพง จะเป็นติดเขาแล้วก็มีลำธาร สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศก็ดี ไกลจากตัวเมืองท่าขี้เหล็กมากเลยนะคะ ที่นี่ก็เหมาะกับการที่มา ทำมานั่งสมาธิมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ ในวันเกิดของพระครูบาก็ต่างเมืองมากันเยอะแยะมากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าที่ท่าขี้เหล็ก ไม่ใช่ว่าเชียงตุงอย่างเดียวนะคะ รัฐฉานตะวันตก แล้วก็รัฐฉานตะวันออกก็มากันเยอะมากกันมาเยอะมากเลยนะคะ
เลยนะคะ
แล้วก็มานอนที่นี่เลยนะคะ มานอนที่ เมืองพงนี้เลยนะคะ ก็มานอนกันหลายวันเลย บางท่านก็มาตั้งแต่ เขาเริ่มงานเลยนะคะ เริ่มงานวันที่ 31 เนาะ ตั้งแต่นั้นเขาก็มานั่ง มาเลยนะคะ เพราะว่าพระครูบา ก็จะออกมา เทศออกมาเทศให้นะคะ บางครั้งก็มาตอนกลางวัน บางครั้งก็มาตอนกลางคืนเนาะ ก็จะมีนะคะ น้องทิพย์ก็มาฟังเทศน์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นนกนะคะ นกที่เราเรียกว่า <laughs> นกฟ้อนรำนะคะ นี่เป็นผู้ชายเนาะ ส่วนมากน้องทิพย์เห็นจะเป็นผู้หญิงนะคะ นี่ก็เป็นผู้ชายมาฟ้อนรำ แล้วก็ปีกก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ อันนี้มาจากเมืองไหนก็ไม่รู้ไม่ทราบนะคะ น่าจะเป็นราชานตะวันตกแหละ เพราะว่า ชาวไทยใหญ่เรานะคะ นับถือพระครูบาบุญชุ่มมากเลยนะคะ ท่านก็ไปทุกที่ทุกเมืองเลยนะคะ ไปราชานตะวันออกตะวันตกไปทุกที่ทุกทางมาแล้วนะคะ ท่านไปแผ่ศาสนาพุทธเรามาหลายที่หลายทางแล้วเนาะ ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็น้องทิพย์ก็นับถือพระครูบาบุญชุ่มมากเลยนะคะ นับถือมากจริงๆนะคะ มีงานแบบนี้น้องทิพย์ก็อยากจะมาถ่ายคลิปนิดๆหน่อยๆให้พี่ๆทุกคนได้รับชมนะคะ นี่ก็เราก็มานั่งฟังเทศน์นิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ คนที่มีจิตศรัทธากันเยอะแยะเลยที่มานะคะ ส่วนมากก็จะเห็นชาวไทยใหญ่เรานะคะ ที่มาที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องทิพย์มาทำบุญใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาแวะดูแม่น้ำโขงนะคะ ทางฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวแล้วนะคะ อันนี้เป็นประเทศพม่าเรานะคะ ที่เราอยู่นี่น่าจะเป็นสามเหลี่ยมทองคำของที่นี่นะคะ ที่นี่จะเหลี่ยมของพม่านะคะ ทางนู้นจะเป็นเหลี่ยมของประเทศลาวนะคะ ก็ตอนนี้ก็น้องทิพย์ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของแดนดินของพม่าเราแล้วนะคะ ก็มาดูกันว่ามันจะกว้าง แม่น้ำโขงจะกว้างใหญ่ขนาดไหน แล้วก็มองเห็นฝั่ง สปป.ลาวเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ นี่ดูสิคะ นี่น่าจะเป็นบันไดที่เขาจะลงไปที่ท่าน้ำเนาะ น่ามีท่าน้ำหรือไม่มีก็ไม่รู้ เดี๋ยวน้องทิพย์จะลงไปดู น้ำตอนนี้จะขุ่นมากเลยนะคะ แล้วก็น่ากลัวมากเลยน้ำประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นที่เราเห็นชัดเจนมากเลย ฝั่งนู้นจะเป็น สปป.ลาวแล้วนะคะ นู่น มันจะมีเรือ น่าจะเป็น นี่เห็นชัดเจนไหม มีเรือสปป.ลาว นี่ โอเค นี่ <coughs> นี่ ลงไปได้นะคะ นี่ถ้ามีเรือมารับไปฝั่งนู้นก็คงไปถึงสปป.ลาวแล้วนะคะไม่ไกลมาก แล้วก็เดินทางมาทำบุญที่เมืองฟงเนาะเมืองฟงก็น่าจะติดชายแดนของประเทศลาวอยู่นะคะ แต่ทางนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็นบ้านเมืองของประเทศลาวดีเนาะแต่เห็นแต่ภูเขาของประเทศลาวนะคะ นี่นะคะ ไว้มีโอกาสจะได้ไปเที่ยวสปป.ลาวยืนมองความตรงข้ามตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เป็นแม่น้ำของแม่น้ำของแม่น้ำของ กว้างใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากดู สุดปลายทางที่ไหนก็ไม่รู้นะคะแต่มันกว้างใหญ่จริงๆนะคะ นี่มาถึงจุดนี้ก็ถือว่าได้มาเที่ยวแล้วนะคะ <laughs> มองข้ามไปก็เป็นฝั่งประเทศลาวนะคะเราก็ เหมือน เราไม่ได้เห็นตัวเมืองเขาดีๆเนาะไว้มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะแต่ก็เห็นบอกเหมือนแบบเหมือนพี่น้องกันอะชายแดนประเทศลาวพม่าตรงข้ามแค่น้ำอ๋อ มีแค่น้ำอยู่ตรงกลางเองนะคะ มาถึงแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทางนี้น่าจะเป็นทางเหนือของประเทศลาวนะคะ น่าจะอยู่ทางเหนือของประเทศลาวนะคะที่น้องทิพย์ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ขากลับนะคะเราก็จะมาแวะที่เย็นๆก่อนนะคะร้อนมากขับมอเตอร์ไซค์เอานะคะ โอ้ยร้อน ร้อนสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ฝุ่นก็เยอะนะคะเพราะเรานั่งมอเตอร์ไซค์เองเนาะแล้วก็ มีจิตศรัทธานะคะเลยมาทำบุญนะคะถึงแม้ไกลขนาดไหนก็ตามนะคะถ้าขี้เหล็กมาที่นี่มันก็ไกลเหมือนกันนะคะน่าจะประมาณ30 20-30 กิโลนะคะ นั่งมอไซค์ถือว่าไกลมากเลยนะคะ นี่ก็เราก็มาพักผ่อนที่นี่ที่นี่ดีนะที่นี่มีต้นไม้ต้นผลไม้อยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นวัดนะคะข้าง หน้านี้น่าจะเป็นวัดนะคะ เราก็เลยเข้ามาพักเขา หลายๆท่านก็เข้ามาพักเหมือนกันนะคะพักผ่อนที่นี่มันเย็นมากเลยนะคะมีต้นไม้เยอะแยะดู สบายมากเลยนะคะ พอพักผ่อนนิดนึงก็ออกเดินทางอีกแล้วนะคะก็ กลับไปทำงานเหมือนเดิมนะคะถ้าไปถึงก็ นี่ถ้าน้องทิพย์ได้ออกมาเที่ยวน้องทิพย์ก็จะถ่ายแบบนี้ให้นะคะ โอเค